แนวทางของหุ้นดาวโจนส์สามรัฐ วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ทัก ไลน์ ไอ ดี แอท ไอ เอส ยู หนึ่งเก้าศูนย์สาม โอ ตรงนี้มาหรือว่าลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะครับ วางหวยหุ้นปกติลาวฮานอย ลงตัวเจาะให้นะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มีทั้งหมด สาม คลิป สาม อี พี เข้าไปดูให้ครบนะครับ ในเท้านี้ครับมาเริ่มกันที่รัสเซีย วี ไอ พี ผลเมื่อวานนะครับ เจ็ดศูนย์สอง หนึ่งสาม เข้า สอง บน สาม ล่างนะครับ สอง เด้ง แนวทางวันนี้นะครับ ดูเป็นไกด์ไลน์นะฮะ ตัวเด่นครับ สาม สี่ ต่อมานะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ผลงานเมื่อวานนะครับ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ สอง เข้าศูนย์ครับ ตัวเด่นวันนี้ที่จะให้นะฮะ สอง สาม ถ้าเข้าดีสนใจจะตามต่อในกลุ่มก็ทักมานะครับ อังกฤษ วี ไอ พี ตัวเด่นนะครับ สาม สี่ เยอรมัน วี ไอ พี ตัวเด่นนะฮะ สาม สี่ อ่า ลองดูนะครับ แนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะฮะ ใครสนใจเข้ากลุ่มทักไลน์ตรงนี้มานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ